เป็นอะไร เขียนเอ่อเลขบัญชี
เขียนเลขบัญชีของผม
ใช่ของเราแล้วก็ของที่เราโอนไป
ครับ
จำได้จำได้ดี
ก็พอดีผมโอนเงินให้เขาตกลงซื้อขายกัน ทางออนไลน์เนี่ยครับอ่า เราก็อ่ายังไงอะโอนเงินให้เขาเราเชื่อใจเพราะว่าโปรไฟล์เขาดีครับ โปรไฟล์เขาดีมีหน้าร้านมีทุกอย่างเลยครับแล้วก็อ่า เขาแบบว่ามีโปรไฟล์ที่ดีทุกอย่างแต่ว่าแล้วเขาก็ผัดวันประกันพรุ่ง แบบว่าวันนี้เดี๋ยวผมส่งของให้นะครับ แล้วทีนี้ พอถึงอีกวันพรุ่งหนึ่งก็ผัดอีกวันหนึ่งผมตามของให้แล้ว อะไรเงี้ยผัดไปเรื่อยเลยครับเอ่อขอหมายเลขก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วพอทีนี้เราอ่า ขอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผัดจนแบบว่าเขาไม่ตอบเราแล้วอ่าเราถึงมาดำเนินคดีถึงความ ที่สุดครับแล้วก็ อ่าได้สั่งล้อแม็กไปสองสองชิ้นครับมูลค่าแปดพันเก้าครับผม ใช่แล้ว เขาก็ไม่ได้ส่งมาให้ผมเลยครับ ก็แบบอยากให้ดำเนินให้ถึงที่สุดครับเพราะว่า แบบเหตุการณ์นี้เขาผมไม่ได้โดนคนเดียวครับมันมีอยู่ประมาณเกือบร้อยคนครับที่โดน ผู้คนบุคคลนี้หลอกลวงครับ
ครับ
ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกผมเลยถึง มาแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีครับผม